ปึ๊บนั่น ต้องปีนเก่ง แล้วต้นทุเรียนนี้ต้องโยงด้วยเชือกอย่างแข็งแรง ปึ๊บ เนี่ยพี่สะใภ้มาช่วยแล้ว ออกอะไรนะ ศูนย์เจ็ดเก้าเก้า เลขวันนี้วันที่หนึ่ง เลขที่ออกเก้าเก้าข้างล่าง
ไม่เก๋ของลงมาจาก
ไปงานศพของคนที่เขา เป็นลมตายคารถอะรถของเขาเก้าสามตัวเลย ออกสองตัวล่าง นั่นมีคนช่วยจับแล้วทีนี้ จะไว คนตัดตัดหย่อนอย่างเดียว ทำกันไปก็คุยกันไปเนาะภาษาชาวสวนเนาะ
ผมดีเกิน
คนรับต้องคอแข็งแข็ง ทำคลิปตัดทุเรียนยาวๆนิดนึง ครับอืม คนปีนน่ะเก่งมากเลย เดี๋ยวถอยให้ห่างจะได้เห็นทั้งหมดทั้งข้างล่างข้างบนเนาะ ปึ๊บนั่น
เห็นว่ามันหัวมันสุกกันเนี่ย
ระวังระวังหล่นใส่ ศีรษะ <laughs>
แกเดินไปเอาของมาปะ ต้องถอยแล้วสิ่งไม่ดีไม่กล้าตายออกอะ อ๋ออยู่ตรงรถไง
อืม พี่ชายบอกว่า ภรรยาไปเอาของมาเกี่ยวปลายกิ่ง ปลายกิ่ง
มันแรงมันเลี้ยงลูกไม่ไหว
ตายออกไม่ไหวกลัวกิ่งฉีก
ไม่มีลูกมันน่าจะอยู่
คือคนตัดทุเรียนก็ต้องมองปลายกิ่งด้วย
เอาตรงนั้น
ถ้าปลายกิ่งแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยจะเข้าทีก็อย่าปีนออกไป เดี๋ยวจะหล่นแทนทุเรียน
ไปทำงาน ไปงานไปช่วย โอ้ยเยอะเลยจดหน่วย หน่วยสมภาร
อืม พูดถึงลูกสาวค่ะ
มัน
ลูกสาวทำงานไฟฟ้า
ล้มรถแขนหัก ยังขับรถไม่ถนัดกว่าจดหน่วยไม่ได้ ขับรถได้แต่เลยน่ะจดหน่วยก็มันไม่ไงก็เหมือน มันคือของของกันเลยนะ มันหล่นพากันอยู่ด้วยนั่นน่ะ เราก็ <laughs> จะไปเอาอยู่กันไงอยู่ เดี๋ยวได้ตัดสองลูกนี่ก่อนอันนี้ก็แดงขึ้น
ไต่
แม่ก็จะล้นแล้วมั้ง เออ
ต้องไต่เก่งๆ
ไม่กินน้ำแล้วอ่ะ
อ๋อเถาว่าตอนนี้มันก็เถาก็จะปล่อยลูกแล้วอะเนาะ
เออ ต้นมันไม่ไหว
ต้นเพราะต้นมันแย่แม่มันก็จะทิ้งลูกเราก็ต้องรีบมาช่วยเอาลูกออกให้ แล้วก็ต้องฟื้นฟูต้นใหม่
ขอสักหลัก
ทุเรียนต้นนี้ประมาณกี่ปีไหนทิศนึก
ยี่สิบมั้ง
ยี่สิบกว่าปี อายุไอ้แหนนป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อายุอย่างนั้นต้นไหนไหนนู่น
เหรอ
นะ
ก็นาน สามสิบกว่าปีฮะ
สามสิบหก
สามสิบหกปี อืม เฮ้ย <laughs> ยังเก่งยังเก่งเป็นมวยเป็นมวย <laughs> ต้องส่งซิกให้กันก่อนเกี่ยว
นะ หมุนด้วย
เฮ้บ งาน
ทางเดิม มันสุดหน่อย
เวลารับต้องระวังงวงด้วยเดี๋ยวงวงขั้วหัก
กดเป็นเสาไปเลย
มาตัดทุเรียนด้วยกันค่ะทุกคนมาลุ้นมาลุ้นนี่
อย่าให้คุกขี้ยาอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวผมก็สุกแล้ว ให้ลูกคืนนอกก่อน
อืม
ฮึบ ฮึบ อะไรวะมองไม่เห็น
<laughs>
นะ แล้วเอาอย่างเดียวมันจะมันจะบอก
ใช้เวลานานนะตัดต้นหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยหนูหนูหนู
บอกแล้วว่าร่วงร่วง
<laughs> ยังเป็นมวยยังเป็นมวย
เป็นบุยง่ายร่วงได้แย่ร่วง
<laughs> ไม่ใช่ตัดแต่คอยระวังเดี๋ยว เดี๋ยวจะหล่นมาตาเอ๋บนเอ่อระวังระวังสองลูกนาน เพราะว่าเขาทิ้งลูกไงตอนเนี้ยอ่ะระวังอะทีเนี้ย ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ต้นไหนที่เขาทิ้งลูกเราก็ต้องเคลียร์ออกก่อน
อันตราย ตรงนั้นแกจะสายกันไป
ลูกกำลังน่ารักน่ารักเลยเนาะ
เอาเอาลูกนี้อ่ะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะยืนนะ
อุ้ย <laughs> เอาทีนี้วิ่งไปหาขาเจ็บ <laughs> โดน
เอาแบบนี้
<laughs>
จะตอบไม่หอ
นิ้วยิ่งเจ็บๆอยู่ด้วย
นะ
เนี่ยยิ่งยิ่งเรายิ่งระวังแล้วมันยิ่งโดน
นิ้วข้างที่ไปเจ็บไปที่ข้างใหม่
อ๋อ
เจ็บเนี่ยนั่งนั่งกับพื้นเลย
เอาละ
เรียบร้อย
เอา
ยางรั่วอีก
อืม
ข้างขวาเจ็บ ซ้ายมัน
ยัง
ส่งซิกส่งซิกให้กันก่อนก่อนเกี่ยวนาน
อันนี้มันโดนกิ่งไหมเนี่ย กิ่งล่างเนี่ยโดนไหม โดนปะ
มองดีๆนะ
ตรงๆนะ
ฮึบโอเค ตรง
อันนี้ข้างในหน่อยวางกิ่ง ตัดแกลบมา
ทีนี้โดนโดนกิ่งแน่อันเนี้ย
อันนี้วางไหน
ฮึบ แจ๋วแจ๋วไม่โดนกิ่ง ถือว่าเก่งเก่ง
เอาไปใช้มือจับ เอาไหม ถึงล่างนะใบมันร่วงเรื่องนี้ตรงนี้ไม่ต้องลง มันไม่กินน้ำนะถึงนั้น มองเห็นป่ะน่ะ อ่ะ อ่ะ
เราก็วนตามเราก็วนตาม
ยัง เหลือแล้วครับเหลือแล้ว โอ้ย รักคอตี้ ปล่อย
ย้ายกิ่งแล้วทีนี้
ทำเลยตายยาก ตายทั้งหมดเลย
มาส่งใกล้ๆเลยทีนี้นี่ หอมเลยมาอยู่ใกล้หอมทุเรียนสุก
อ่ะ
กินสองลูก
ต้นยังหอมอยู่นะ
หอมหัวแกน่ะเหลือไว้น่ะ
ถูกแล้วเดี๋ยวไปดูก่อน
มาดู ถามมีไฟแดดเขาตาจริง ทำอะไรใช่ไหม หมดเลยใช่ไหม
มาลุ้นกันเนาะว่าตัดทุเรียนต้นนี้ประมาณกี่นาทีนะคะ ไม่เอาไม่เอาอย่าส่งเสียงทักทายกัน มาส่งเสียงทักทายกันทำไมล่ะจ๊ะ ไม่ต้องไม่ต้อง เออเอาลงมาก่อนนะนะลูกบนหัว <laughs> รู้สึกกระตูดมันเลยเหี่ยวๆอยู่ อืม ใกล้จะหมดแล้ว สองสี่หกแปดลูกเหลือแปดลูก ล้นล้น
แต่ลูกนี้เหยียบหอมหอม เสียงรถลูกสาวแกมเข้ามาวะ
มาแล้วนู่นน่ะ
ลูกสวยๆ
ใช่ไหม
ใช่
ที่ไปนู่นเหมือนกันนะ ไปซื้อเหล้ามามา
อันนี้ทุเรียนพันธุ์ชะนี
แกมันไม่ใช่เราอะ
มันจะไปกันวันเนี้ย
ใกล้จะหมดแล้ว
ไอ้สามลูกแล้วไม่เอาอ่ะ
เอา กี้ไม่เห็นนะ
โอ้ ขึ้นไปตัดตรงนี้แล้วเห็น
อ๋อ <laughs> ต้องปีนใหม่ใช่ไหม
ขึ้นไปอีกรอบนึง นึกว่าจะสอย
ตรงนั้นก็ป่องสิบโมงมาแบบนี้ไงตรงนั้นเหมือนซุกเลยว่าแกตัวนู้นน่ะ
ฮะเออช่างมันเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้จิ๋มก็เขาแล้ว สีมันหน้าแกด้วยนะ
จิ๋มเมียที่ชิดใช่ไหม
เอาไว้ให้กินมันดู
ไม่ใช่จิ๋มนู่น
เอาเอาไว้ให้กินมันดู
เปลือกข้างหลังนะ
อ๋อ
จิ๋มจะ
โอ้โอ้
เฮ้ยเสียวไปหมดแล้วนะตอนเนี้ย
<laughs>
เลยแหยงเลยนะ เราขับรถไปตัดเข้ามานี่ได้ยินเสียงอะไรนี่แหยงเกียงแล้ว หลอนหลอน
เอา
กุกกุกกักกักเล่นกันหลอนหมดเลย
ปึ๊บอืม
ไปได้ไปไปได้ไปนั่นไปได้ไปอัพยามาไง
ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว
เออจ๋าเล่นกันหลอนเลย
หลอนเกียง
เอาละ เหลืออีกลูกสุดท้าย จะได้จบคลิป
เอาภารกิจเสร็จแล้วนี่
นี่ลุ้นกันไป หนึ่งต้นใช้เวลาสิบสี่นาที
เสร็จแล้ว อืม
เสร็จแล้วเต็มรถเข็นเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มา
ปิดอ่าโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บคลิปต่ออีก
ตรงนี้ตัด